เรามาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของม็อบประชาธิปัตย์นะครับที่ได้บุก ตึกชินวัตรสามนะครับโดยแกนนำนั้นยังคงยืนกรานเลยครับว่าจะตัดท่อน้ำเลี้ยงเครือข่ายตระกูลชินวัตรตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏได้สั่งการเอาไว้ครับ ม็อบประชาธิปัตย์นะครับได้เคลื่อนขบวนด้วยรถยนต์จากเวทีปทุมวันมายังอาคารชินวัตรสามถนนวิภาวดีที่ทำการของบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏประกาศสั่งการให้ม็อบประชาธิปัตย์ดำเนินการตัดท่อน้ำเลี้ยงระบอบทักษิณ โดยการปิดล้อมข่มขู่กลุ่มบริษัทในเครือข่ายตระกูลชินวัตรอย่างที่เคยดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะยกระดับไปปิดล้อมกดดันสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสตช.ในวันพรุ่งนี้ โดยมวลชนนั้นได้ปิดล้อมหน้าอาคารบริเวณถนนวิภาวดีขาเข้าหนึ่งเส้นทางทำให้การจราจรบนถนนคู่ขนานถนนวิภาวดีขาเข้าไม่สามารถใช้การได้แต่ไม่มีการบุกเข้าไปภายในตัวอาคารแต่อย่างใด ขณะที่แกนนำย่อยนั้นได้ผลัดเปลี่ยนการปราศัยโจมตีรัฐบาลและบริษัทในเครือชินวัตรตลอดเวลาและอาจจะมีการเคลื่อนขบวนไปไล่ล่านายกรัฐมนตรีที่สโมสรทหารบกในช่วงบ่ายด้วยแต่รอนายสุเทพผู้ต้องหาคดีกบฏและแกนนำหลักของม็อบประชาธิปัตย์สั่งการก่อน อย่างไรก็ตามนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินมาดูแลความสงบเรียบร้อยภายในตัวอาคารเพียงไม่กี่นายเท่านั้น ทางด้านของจังหวัดยโสธรนะครับชมรมรักความถูกต้องเป็นธรรมและรักประชาธิปไตย นำโดยพันตำรวจเอกสำเนียงลือเจียงคำอดีตข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการ ได้ชุมนุมที่สนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับการวินิจฉัยและคำพิพากษาคดีเกี่ยวกับการเมือง ปัญหาการแก้รัฐธรรมนูญและที่มาของสวโดยเฉพาะคำตัดสินของศาลแพ่งกรณีไม่ยกเลิกพระราชบัญญัติฉุกเฉินแต่มีคำสั่งห้ามเก้าข้อ รวมทั้งไม่เห็นด้วยกับองค์กรอิสระต่างๆโดยเฉพาะกับกกต.และปปช.ที่มีพฤติกรรมแสดงออกถึงความเอ็นเอียงช่วยเหลือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรวมถึงการดูหมิ่นชนชั้นรากหญ้า จากนั้นได้เดินทางไปที่สถานีด้านหน้าของสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรเพื่อให้กำลังใจข้าราชการตำรวจที่ยืนเคียงข้างประชาธิปไตย ต่อมาผู้ชุมนุมได้ร่วมทำพิธีจุดไฟเผาหุ่นนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์นายสมชัยศรีสุทธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารจัดการเลือกตั้ง และนายวิชามหาคุณกรรมการปปช.ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับ